Turn to page three hundred ninety-four.
สวัสดีครับ พบกับเราเช่นเคยนะครับ กับช่องไก่ Toyota นะครับ วันนี้ไก่ก็มีรถดีๆ น่าใช้มานำเสนอเช่นเคย พบกับรุ่นนี้เลยครับ ชื่อรุ่นว่ารุ่น Revo รุ่น Entry เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้นะครับเป็นเกียร์ manual นะฮะ ราคาของเกียร์ manual เนี่ยอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ราคาก็จะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ สนใจรุ่นนี้นะฮะ ขายของก่อนนะครับ โปรดูโปรตามด้านบนและด้านข้างได้เลยนะครับ มีทั้งใช้เงินออกรถน้อย ดอกเบี้ยพิเศษของพิเศษมากๆนะครับ สนใจโทรหาไก่ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ฝากอุดหนุนจองรถออกรถกันด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม เดี๋ยวไก่พาไปชมนะครับ ว่ารุ่นนี้น่าใช้แค่ไหน เราเราเริ่มจากด้านหน้าตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เริ่มจากไฟหน้านะครับ ไฟหน้าของรถของเรารุ่นนี้นะครับ จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะฮะ ให้ความสว่างที่ชัดเจน ลำแสงไม่กระจายตัวนะครับ และไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับ เป็นมิตรกับเพื่อนร่วมทางคือไม่แยงตาเพื่อนขับขี่ร่วมทางนั่นเองนะฮะ และในโคมไฟหนึ่งโคมนะครับ ก็จะมีนี่ไฟ Daytime Running Light สีขาวด้วยนะฮะ เพื่อให้เพื่อนร่วมทางเนี่ยเห็นว่ารถเราเนี่ยขับเคลื่อนอยู่นั่นเองนะครับ และด้านล่างนะครับนี่ มาพร้อมกับนี่เลยครับ ไฟตัดหมอกสีขาวแบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ในช่วงที่แบบหมอกลงจัดหรือฝนตกหนักนะฮะ นอกจากสองเหตุการณ์นี้ไก่ไม่แนะนำให้เปิดนะครับ เพราะว่าจะไปแยงตาผู้ขับขี่เพื่อนร่วมทางนั่นเองนะฮะ ด้านหน้านะครับก็จะดูสวยๆเท่ๆแบบนี้นะครับ นี่มาพร้อมกับคิ้วโครเมียมแบบนี้นะครับ และกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบดำด้านนะฮะ โลโก้ Toyota จะเป็นโลโก้แบบโครเมียมนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นดำด้านผสมกับแถบเมทัลลิกแบบนี้นะฮะ เรามาชมด้านข้างกันต่อนะครับ แน่นอนนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเราจะมาพร้อมกับนี่เลย โป่งล้อนะครับ สีดำด้านนะฮะ พร้อมแถบเมทัลลิกแบบนี้นะครับ ขนาด สี่ถึงห้า นิ้วนะฮะ เพื่อป้องกันการสาดโคลนจากล้อเนี่ยไปเปื้อนด้านข้างรถนั่นเองนะฮะ และนี่ครับล้อนะครับจะเป็นล้อแม็กขึ้นรูปจากโรงงานเป็นสีดำแบบนี้นะฮะ ยางของเรานะฮะแล้วล้อแม็กนะครับจะอยู่ที่ขนาดจะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ อาร์ สิบเจ็ด หมายความว่าแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ หกห้า เนี่ยคือหน้าคือขนาดความหนาของแก้มยางนะครับ และ สองหกห้า คือขนาดของหน้าสัมผัสนะครับ ของล้อนะครับที่วิ่งไปถนนนั่นเองนะฮะ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยสำหรับรถยกสูงทุกคันนะครับ นี่เลยบันไดข้างนะครับทำให้การขึ้นรถเนี่ยมันง่ายขึ้นนั่นเอง กระจกมองข้างเป็นกระจกมองข้างแบบโครเมียมแบบนี้พร้อมไฟเลี้ยวนะฮะ มือเปิดเป็นโครเมียมแล้วนะครับสำหรับรุ่น Entry ของเรานะฮะ เรามาชมด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังรถรุ่นนี้นะครับ ไฟท้ายนะฮะก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี สีแดงเลขสามแบบนี้คือไฟเบรกนะครับ ไฟสีเหลืองนี้คือไฟเลี้ยวนะฮะและไฟถอยเป็นสีขาวนะครับไฟถอยยังไม่ติดนะครับจะติดก็ต่อเมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังนั่นเองนะฮะเป็นสัญญาณบอกว่าเราถอยหลังนะฮะ มือเปิดด้านหลังเป็นมือเปิดแบบโครเมียมแบบนี้นะครับกันชนท้ายนะฮะมาจากโรงงานเป็นกันชนท้ายสีเมทัลลิกแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ รุ่น Entry ยังไม่มีเซ็นเซอร์ยังไม่มีกล้องมองหลังนะครับ อุปกรณ์พวกนี้จะอยู่ในรุ่นต่างๆนะครับอย่างเช่น Mid หรือตัว High นะฮะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับเราไปดูด้านในกันต่อนะฮะ ไก่พาชมด้านในรถกันต่อนะครับด้านในรถของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ และรุ่นนี้นะครับ Entry นะฮะยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับเป็นเบาะผ้าสีดำ พร้อมแถบเดินด้ายสีเทาแบบนี้นะฮะ นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยยูริเทนยังไม่หุ้มหนังนะครับแต่เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบนี้แล้วนะฮะ หน้าจอเป็นหน้าจอ แบบเดิมอยู่นะครับ แต่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะฮะ มีแอร์นะครับแอร์เนี่ยเป็นแอร์ manual นะครับสามารถปรับอุณหภูมิปรับความเย็นตามแป้นควบคุมตามในรูปนี้ได้เลยนะฮะ เกียร์รุ่นนี้ยังเป็นเกียร์ manual อยู่นะครับแต่ว่า รุ่น Entry มีทั้ง manual และออโต้แล้วนะครับแต่ราคาก็แตกต่างเช่นกันนะครับ มีโหมดให้เลือกแล้วนะครับมี Eco Mode Power Mode แล้วนะครับ Eco จะเน้นความประหยัด Power Mode จะเน้นความ รวดเร็วในการตอบสนองแต่จะมีการมีอัตราสิ้นเปลืองของน้ำมันมากกว่านั่นเองนะฮะ เบรกเป็นเบรกเบรกมือแบบ manual นะครับธรรมดาภายในนะฮะก็จะดูกว้างขวางแบบนี้นะครับเบาะหลังมีพนัก วางแขนตรงกลางแบบในรูปนี้แล้วนะฮะ รถรุ่นนี้นะครับก็น่าขับเช่นกันนะครับในราคาประหยัดครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับรถรุ่นนี้ที่ไก่นำชมไปนะครับถ้าสนใจรถรุ่นนี้อยากเป็นเจ้าของโทรหาไก่ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญไก่ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไก่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Turn to page three hundred ninety-four.